พันหลายหมื่นชุมชนทั่วประเทศ ในการที่จะดูแลผู้สูงอายุเหล่านั้น ให้เขามีชีวิตยามบั้นปลายที่ถ้ายัง active อยู่ถ้ายังกระฉับกระเฉงลุกไปไหนมาไหนอยู่ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี แต่หลายคนก็มักจะบอกว่าฉันแก่แล้วขอฉันอยู่เฉยๆนะครับหน้าที่ของเราคือเราต้องไปขุดท่านขึ้นมาครับอย่าให้ท่านอยู่เฉย คนสูงอายุยิ่งสูงอายุเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดี ยิ่งมีกิจกรรมทำยิ่งมีภารกิจให้ทำยิ่งมีความรับผิดชอบ นั่นคือสิ่งที่จะทำให้พวกท่านนั้นยังมีความ เรียกว่าตื่นตัวทั้งร่างกายทั้งจิตใจอยู่นะครับผมเคยพูดในหลายงานว่าเคยเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่พอเกษียณอายุราชการแล้วไม่ทำอะไรเลยนะครับนั่งนั่งนอนนอนดูทีวี ซื้อกับข้าวกิน ไปตลาดนัด ผ่านไปไม่ถึง 6 เดือนนะครับจากอายุ 60 กว่าๆกลายเป็นเกือบจะ 70 แล้วเหลือแค่นั่งน้ำลายยืดเท่านั้นเอง ดังนั้นการที่พวกเราทุกคนนั้นเข้าไปหาผู้สูงอายุในแต่ละบ้าน ในแต่ละชุมชน ไปดูว่าท่านมีความเป็นอยู่อย่างไร โดนไอ้พวก call center โทรมาหลอกหรือเปล่า บางครั้งอาจจะไม่ใช่ call center โทรมาหลอก เป็นลูกหลานตัวเองโทรมาหลอกหรือเปล่า นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นการที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้หลักผู้ใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งหลายนั้น มีความสุขในบั้นปลายของชีวิต บทบาทของพม.กระทรวงพม.ของเรานั้นนะครับเรามีคนอยู่เพียงแค่กระหยิบมือเดียว แต่การที่พวกเรามีอพม.เข้ามาจากทั่วประเทศหลายแสนชีวิต 300,000 กว่าราย 370,000 ราย ถ้าผมจำไม่ผิด แล้ววันนี้ก็ทราบว่ามีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุนะครับประมาณเกือบ 60,000 รายทั่วประเทศนั้น นี่คือสิ่งที่จะทำให้สังคมไทยของเราในอนาคตอันใกล้ มีความเข้มแข็ง มีความใกล้ชิด แล้วก็มีความอบอุ่นนะครับเพราะว่า กระทรวงพม.เราเน้นในการที่จะสร้างให้สถาบันครอบครัว มีความเข้มแข็งเพื่อที่จะสร้างบุคลากรที่มีกรอบคุ้มกันครับจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายในสังคมไทย และการที่พวกเราดูแลผู้สูงอายุทั้งหลายเหล่านี้ เป็นสิ่งที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ ได้เห็นครับ ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณจะเป็นคนรุ่นใหม่ หรือจะเป็นคนรุ่นใดก็แล้วแต่ คุณหนีวัฏจักรของชีวิตไม่พ้นว่าคุณวันหนึ่งจะต้องอยู่ในสถานะที่เป็นผู้สูงอายุ จะต้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีคนอย่างเช่นอพม.ของกระทรวงพม.นั้นดูแลพวกเราดูแลคนสูงอายุกันต่อไป ดังนั้นขอเป็นกำลังใจนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับอพม.ทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับอพม.ที่มีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุที่กำลังจะได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้เป็นตัวอย่างที่ดีครับให้กับอพม.อีกหลายๆชีวิตทั่วประเทศไทยเป็นตัวอย่างที่ดีและทำให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้สูงอายุที่เราดูแลอยู่นั้น รู้สึกให้ได้ครับว่ายามใดที่เห็นเสื้อสีชมพูของกระทรวงพม.นั้นนะครับอย่าไปคิดถึงธนาคารออมสินนะครับให้คิดถึงกระทรวงพม.
นะครับไม่ใช่เดี๋ยวเจอหน้านะครับอพมใส่เสื้อสีชมพูมาก็จะขอกู้ตังก่อนบอกไม่ใช่นะครับ เราจะต้องเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องคนไทยที่อยู่ในแต่ละชุมชน ให้ผู้สูงอายุนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีในยามบั้นปลายของท่าน ให้ท่านมีความสุข และสิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้ความเข้มแข็งของสังคมไทยกลับคืนมา และเดินไปข้างหน้าด้วยกัน โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแท้จริงนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในปีหน้าเราจะได้เห็นบุคลากรอพมที่ได้รับรางวัลอย่างนี้นะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็มากขึ้นทุกๆปีทุกๆปี ก็เป็นกำลังใจให้นะครับและในนามของกระทรวงพมนั้น พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ณที่นี้ก็ขอประวารณานะครับจะดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวอพมให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับแล้วก็ขาดเหลือสิ่งใดขอให้บอกมาเดี๋ยวท่านไม่จะเป็นท่านปลัดท่านผู้บริหารกระทรวงพมเราจะช่วยเหลือกันเต็มที่ขอให้ทุกท่านโชคดีครับและขอบคุณครับ